สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนฟังการพยากรณ์ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไป ดวงประจำวันศุกร์ที่ 1 ตุลาคม 2564 ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน เจ้าชะตาจะมีคนว่าร้ายนินทาลับหลัง ทำงานด้วยความระมัดระวังรอบคอบในการทำงาน ระวังคนจะเลื่อยขาเก้าอี้นะคะ การเงินหากใครคิดมาหยิบยืมเงินของท่าน ขอให้บอกปัดไปก่อน ไม่ควรให้ยืม หรือหากมีความจำเป็นที่จะต้องให้ยืม ก็ให้ถือว่าให้เงินก้อนนั้นไปเลย อย่าคิดที่จะเอาคืนเลยค่ะ ความรักท่านจะประสบปัญหาความรักเกิดจากผู้ใหญ่ไม่เห็นชอบกับความรักของท่าน สุขภาพขอให้ระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับช่วงร่างของท่านนะคะ โชคลาภท่านไม่ค่อยมีโชคลาภสักเท่าไหร่ ไม่ควรเสี่ยงโชคหรือลงทุนใดๆก็ตามในระยะเวลานี้ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ การงาน ผู้ที่เริ่มกิจการหรือริเริ่มทำโครงการใหม่ๆอยู่นั้น ช่วงนี้ท่านจะประสบปัญหาติดขัด มีปัญหาเกิดขึ้นบ่อยๆ ให้ต้องคอยแก้ไข การเงินรายได้ของท่านค่อนข้างติดขัด ไม่พอใช้จ่าย จะต้องนำเงินเก่าเก็บมาใช้จ่ายก่อนในช่วงนี้นะคะ ความรัก หมั่นดูแลเอาใจใส่คนรักของท่านให้มากๆ และควรระมัดระวังมือที่สามที่อาจจะเข้ามาแทรกแซงได้ สุขภาพมีการปวดเมื่อย ข้อกระดูก กระดูกเสื่อม กระดูกงอก หมั่นดูแลสุขภาพตัวเองกันนะคะ โชคลาภไม่ควรเสี่ยงโชคหรือลงทุนในระยะเวลานี้ ท่านสามารถเสริมดวงได้โดยการสวดมนต์ไหว้พระ ผู้ที่เกิดวันอังคาร การงาน ท่านจะได้รับการมอบหมายงานเพิ่มจากเดิม ทำให้งานที่ทำอยู่แล้วโหลด ทำงานไม่ทัน การเงิน ฐานะการเงินของท่านตอนนี้ค่อนข้างติดขัด รายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น ความรักช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างวุ่นวายกับการหารายได้เข้ามา มากกว่าที่จะสนใจกับความรักในเวลานี้ สุขภาพมีปัญหาสายตา ตาพร่าตามัว โชคลาภท่านไม่ค่อยมีโชคลาภไม่เหมาะกับการลงทุนเสี่ยงโชคใดๆก็ตาม ท่านสามารถเสริมดวงได้โดยการสวดมนต์ไหว้พระ ผู้ที่เกิดวันพุธ การงาน งานไม่เป็นที่พอใจของเจ้านาย ผู้ใหญ่เพศชาย ทำอะไรก็ถูกจับตามอง ไม่ค่อยชอบใจนักในการทำงานของท่าน การเงิน ท่านจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น เนื่องจากคู่ครองหรือญาติของท่าน ความรักจะมีคนที่สูงอายุมากกว่าท่าน มาชอบพอหรือสนใจท่านในระยะเวลานี้ จะเกิดเป็นความรักต่างวัย สุขภาพมีอาการขาดน้ำ ร้อนใน ปากแห้ง คอแห้ง โชคลาภท่านไม่มีโชคลาภ ขอให้หมั่นสวดมนต์ ไหว้พระ เพื่อเสริมดวงชะตาของท่าน ผู้ที่เกิดวันพฤหัสการงานจะได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างานเพศหญิง ให้การสนับสนุนท่านในการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นได้ การเงิน ท่านมีโครงการที่จะมีการใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวในระยะเวลานี้ ความรักเป็นช่วงความรักที่ท่านกลับมาสดชื่น มีความสุข มีการใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นเหมือนดังเก่าก่อน ภาพมีอาการปวดเมื่อย เพลียจากการเดินทาง โชคลาภท่านที่คิดจะเสี่ยงโชค ให้เสี่ยงโชคเกี่ยวกับเลขของมารดาของท่าน หรือทะเบียนรถยนต์นะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ การงาน คนที่ว่างงานจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ งานประสบความสำเร็จที่ได้เงินมาก้อนโต การเงินท่านจะได้รับเงินก้อนใหญ่จากการทำงานของท่าน ความรักช่วงนี้ไม่ค่อยสนใจในความรัก เพราะมุ่งแต่การทำงาน ความสนใจในการประกอบอาชีพ สุขภาพ ระวังสุขภาพเกี่ยวกับการเหนื่อยล้าจากการทำงาน ภาวะ ออฟฟิศซินโดรม โชคลาภท่านจะได้โชคลาภจากการทำงาน หรือท่านที่คิดจะลงทุนสามารถลงทุนได้ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ การงาน สภาพแวดล้อมการงานของท่าน มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในที่ทำงาน การเงินจะได้รับเงินก้อน ผู้ที่คิดจะกู้เงิน ก็จะสำเร็จสามารถกู้เงินมาลงทุนได้ ความรัก คนที่คุยกันเป็นแบบเพื่อน จะมีการพัฒนากลายมาเป็นคนรู้ใจได้ในอนาคต สุขภาพเหนื่อยล้าพักผ่อนน้อย ท่านควรดูแลสุขภาพพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ โชคลาภผู้ที่คิดเสี่ยงโชค เลขที่ใช้ในการเสี่ยงโชค ควรเป็นเลขที่เกี่ยวกับเพื่อนของท่าน